ดึงตรงนี้ออกมา ไม่ใช่ดิ อ๋อ รีวิวการบุกช่องหน้าต่างแชทแบบ pop out โอเค วุ่นวายสุดๆ โอเค โอเค อยู่ตรงนี้ pop out อยู่ตรงนี้ โอเค น่าจะมาครบแล้วเนอะน่าจะมาครบแล้ว สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีสมาชิกด้วยสวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ KICKMENOW แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Stellar Blade ด้วยนะครับ ขออภัยที่ห่างหายกันไปประมาณ 2-3 วันเนาะ 2-3 วันที่ผ่านมาเนื่องจากมีป่วยด้วยปาร์คบอมมาแล้ว หยุดปาร์คบอมค่ะอีควาย เนื่องจากป่วยด้วย แล้วก็ล่าสุดยังไม่หายป่วยดีเนาะ ยังไม่หายป่วยดี เพราะฉะนั้นหูฟังอีกข้างนึงฉันจะไม่ได้ใส่เต็มหูนะ เพราะว่ามันยังมีเรื่องของปวดหูอยู่ อันเนี้ยฉันเล่าให้ฟังก่อน ฉันมาต่อจาก EP ที่แล้ว ใครไม่รู้มีใครตามตาเอกบ้างหรือเปล่าเนาะ เธอเห็นใช่ปะว่าตาเอกค้างอยู่ที่ EP 6อ่ะ เพราะว่าตาเอกไปต่อไม่ได้อ่ะ คือแบบนี้ เล่าให้ฟังก่อนจะไปมันใหม่ คือหลักๆอะครับ หลักๆอะเรามี quest ทำอยู่ที่นี่ ก็คือที่โคโลนี ที่นี่ เรามี quest ที่เราต้องทำอยู่ที่นี่ อี quest ตัวเนี้ยจริงๆอะมันไม่ได้วอลแวร์หรือมันไม่ได้วุ่นวายเลยหรอก แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ เช่น quest ที่เราจะไปเนี่ยที่เราคุยกับอดัมเนี่ย
Are you ready to leave?
มันให้เราเคลียร์ก่อน มันให้เราคุยก่อนว่าเราจะไปไหม
No regrets.
ถ้าเราไปลิฟต์วงโคจรเนี่ย quest ทุกอย่างใน side quest เนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย เราจะทำที่อะไรกับมันไม่ได้เลย เราทำได้แค่ เหมือนเราจะต้องเริ่มเล่นใหม่อย่างเดียวอะถ้าเราข้ามไปแล้วเรา quest แม่งเยอะมากมึงแม่งมีตกปลาแม่งมีเก็บกระป๋อง เนี่ยอะที่ฉัน
Give me a bit of time.
แป๊บนึง
Sure. We can wait as long as we need to.
ที่ฉันหายไปมาฉันไปเก็บ achievement มาคือฉันอะดูในเมืองไซออนก็ได้ เมืองเนี้ย ไม่มีไอ้นี่แหละ ไม่มีพวกเปลี่ยนสีผมก่อนดีกว่าก่อนไป ในเมืองเนี้ย ฉันไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้ว quest ค้างคาอะไรก็ไม่มีแล้ว แล้วก็หลักๆอีกอันหนึ่งอันที่ไม่มีแน่ๆเลยคือไม่มีพวก ตกปลาแล้วก็กระป๋อง ใครที่ตามเกมนี้อยู่หรือว่าดูฉันมาตั้งแต่แรกก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีบางอันที่มันต้องเก็บกระป๋องเนาะเก็บกระป๋อง40กว่ากระป๋องอะอีดอก45กระป๋องอะก็ไปไล่ตาม quest ตามแบบตามนู่นตามนี่มาครบหมดละก็เดี๋ยวเนี่ย
Hello. The location.
วันนี้ขึ้นก็พอดีเป๊ะเลย พอดีแบบเป๊ะ เวอร์
I'm pleased to see that he goodbye, E.
Goodbye.
เราไม่ไปผมเขียวค่ะ เราจะไปโลกใหม่โดยที่เราจะไม่ไปผมเขียวนะคะ เพราะว่าผมเขียวมันไม่ห้งนะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนสีผมกันก่อนนะคะ เสริมสวยซะหน่อย เพิ่มความมงคล
Once we retrieve, so.
Huh.
ทรงเนี้ยก็น่ารักดีนะ แต่ว่าผมมันดูขาดๆยังไงไม่รู้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทรงเดิมแต่สีเทาน่าจะดี ไม่ชอบหน้าม้าค่ะ ชอบทรงเมื่อกี้ค่ะ เอาทรงเดิมไม่แหละ ปัดเป๋ ปัดเป๋สีเทา
Not bad, Angel.
เนี่ยเราเป็นสาวผมเทาละไปลุยค่ะ แล้วก็คงคอนเซปต์ค่ะ ผมยาว ไม่เสียเวลาเนาะ โอเค เนี่ย โอเค ผมยาวแล้วค่ะ ผมยาวได้ดั่งใจนึก ปะ แต่เป็นยั่วโมโห ชุดยั่วเกิน เราขายเซ็กซี่นะ ตอนนั้นขายเซ็กซี่ ปั๊บบ้างนะ วันนั้นเราถามเธอเว้ยว่าที่ชวนเล่น Stardew วันไหนนะ มันไหนนะ อีกทีดิ โอเค กระป๋องเรามีทั้งหมด 45 กระป๋องแล้วเนาะ ขาดอีก 4 กระป๋องสุดท้าย ไปเก็บโลกใหม่กันปะ ครบแล้ว หวังว่าอีน่าจะมาคุยขั้นนะ เพราะ quest เราครบแล้ว
Are you ready to leave now?
เฮ้ย save ก่อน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 
No regrets.
ยัง ขอ save ก่อนค่ะ
Give me a bit of time.
ขอเวลาหน่อยค่ะ ขอเวลาหน่อยค่ะ
Sure. We can wait as long as we need to.
เล่นใหม่กับพี่ดีกว่า ให้พี่เหยเป็น host ทำไมอ่ะ ทำไมถึงคิดว่าเล่นใหม่ดีกว่าครับ นี่ชุดน่ารักปะ ที่มีนเตอร์ดิแต่ผมยาวอยู่นะ ตลกปะอีดอกคือใส่ชุดหมี่แต่ผมหางม้ายังยาวอยู่ กูเห็นตอนแรกแล้วกูนั่งขำกูแบบอะไรอ่ะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม อะไรวะนะ คนไหน คนไหน เราไม่ใช่คนอีสานนะเธอ เราไม่ใช่คนอีสานนะเธอ ไปชุดนี้ดีกว่า เราก็ยังชอบชุดนี้อยู่ เรารู้สึกว่าชุดนี้เหมาะกับการผจญภัย เหมาะกับการเบลอสุดๆ ไปเปลี่ยนชุดเรียบร้อย นั่ง save ก่อน เผื่อมีอะไรผิดพลาด แล้วป่วยเป็นไรหมอบอกให้อยู่ได้กี่วัน <laughs> พักหมอบอกอยู่ได้วัน ไม่คือหลักๆที่เราป่วยอ่ะ คือเราเจ็บคอมาก่อนเว้ย เราเจ็บคอตั้งแต่วันที่เรา stream วันสุดท้าย2วันก่อนหน้าเนี้ย เราเจ็บคอ เหมือนแบบ
Are you ready to leave now?
อารมณ์เหมือนทอนซิลอักเสบอะ
No regrets.
เหมือนเป็นทอนซิลอักเสบอะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็
Hey, just a reminder, you should try to take care of everything you need to in Zion before we leave.
เรียบร้อย แล้ว ก็เลยเหมือนแบบ พักไปวันหนึ่งใช่ป่ะ พอตื่นมาตอนเช้าแม่งลาม มันไม่ได้ลามดิ ไอตรงที่เคยเจ็บแม่งหาย ไปเป็นอีกที่หนึ่งแทน ไปเป็นข้างๆหูแทน
Eve, Adam, wait.
เอ๊ะ
Huh? What's going on?
เกิดอะไรขึ้นคะ
I have a request.
ขอร้องว่าไป ไหน
There's somewhere I'd like to visit.
Huh? Where?
Can we possibly make...
เอโดสไนได้ไหม
That shouldn't be a problem.
There's a workshop there, a place that I was... There's something I really want to bring with me.
อ่ะ
All right.
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเอโดส 9อันนี้คือเอโดส
If you really need it, Lily.
9 ก็คือ secret นะ
Thank you.
สำหรับใครที่ไม่รู้อะเอโดส9เอโดส9ก็คือ secret อยู่นะ เพราะว่าตัว ถ้าเราทำ quest ทำ side quest เหมือนเก็บนู่นเก็บนี่ไม่ครบอะไม่ได้ครบแบบว่าไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ของลิลลี่อะเราจะไม่มาโผล่ที่เอโดส9นะ อันนี้ spoil ก่อนเลยนะ เราจะไม่มาโผล่ที่เอโดส9ไม่มาโผล่ที่นี่นะ อุ้ย
Damn. It's swarming with aerial interception Naytibas. Getting close is gonna be tough.
อุ้ย monster ระดับใหม่ค่ะ oh my god oh my god มันยิงระเบิดละ oh my god นปจตเวอร์
Can't we make a detour or something?
I think the other routes are the same.
โอเค
I'll go down and resolve this. We'll meet up when it's done.
เราเจอกันตอนจบเรื่องกูอีกแหละ กูเป็นคนแก้ไขปัญหาอีกอะ ไม่เปิดหน้าเหรอคะสวัสดีค่ะวันนี้อีนี่ปะอีมะยมปะไม่เปิดค่ะ เพราะว่าขออนุญาตพักก่อนวันหนึ่ง แล้วก็
Three detected in this sector.
อาจจะ ขึ้น Wild Rift ที่แบบไม่ เปิดหน้ามั้ง
Take care of them, Eve.
อาจจะขึ้น Wild Rift แบบไม่เปิดหน้ามั้ง เดี๋ยวบอกอีกทีนึง เพราะว่ามึงตอนนี้ไม่ค่อยร่างกายไม่ค่อยดีจริง ป่วยๆออดแอดแล้วก็เดี๋ยวจะไป FiveM ด้วยแหละ ช่วยเปิดมิติหน้าแทนได้ไหมคะ จิมี่หน้าเหรอคะ ใครจะไปเปิดจิมี่คะ พี่กระเทยเป็นโรคจิตค่ะ อยู่ดีไม่ใช่เปิดจิมี่ค่ะ อยู่ดีพี่กระเทยไม่เปิดจิมี่ค่ะ เปิดมิติคืออะไรวะไอ้ดอกฮายสวัสดีแต้มครับสวัสดีตาแต้มครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับสวัสดีด้วยครับสวัสดีด้วยครับห่างหายไปนานเนาะแต่ก็ไม่ได้แคร์อะไรนะคะ ห่างหายไปนานแต่ก็ไม่ได้แคร์อะไร เป็นปัญหาของคนดูค่ะไม่ใช่ปัญหาของเราเนาะ จบ โอเค เรามาเอโรส9แล้ว ไม่แน่ใจว่าเราต้องสำรวจอะไรเพิ่มเติมแบบหนักขนาดไหนหรือเปล่านะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน ไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะ เออ กูรู้แหละว่าให้กูสำรวจแต่ให้กูไปทางไหนอะ ทางไหนวะ ทางนี้ปะ หน้าทางนี้ เดา เออ ทางนี้แหละ อะ โอ้ แรงอันนี้ล้อเล่นล้อเล่นขอบคุณสำหรับจีจีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอให้เจริญเจริญครับพี่หนุ่ม ห่างหายไปมา ห่างหายไปมา พักผ่อน ไม่ชอบ monster ตัวนี้เลยรำคาญ เมื่อไหร่จะไปทอมหมกไก่คะอยากดูเลยตลกตลก ไม่มีวันตลกหรอกจ้า น่าจะได้เล่น FiveM พรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนแต่คิดว่าเร็วสุดน่าจะมะรืนนะคิดไว้นะ คิดไว้นะว่าเร็วสุดอาจจะมะรืนเพราะว่าน่าจะติดนู่นติดนี่แหละตามเคย อยากไปแบบ energy เต็มร้อยอีดอกตอนนี้ energy เท่ากับศูนย์เวอร์
You see it on the roof?
เธอเห็นไหมบนหลังคาไหม เห็นแล้ววะอ๋อมันอยู่นู่นโอเค มาเวอร์ ไม่ชอบมอนตัวนี้เลยค่ะน่ารำคาญเกิน ตัวมึงหนาไปปะเนี่ย อ๋อโอเคอ่ะ speed charge โอเคพิชิตโคคูณใน เขตหนึ่ง
That didn't look easy.
They are pretty tricky.
โคคูณคือดักแด้ แล้วทำไมเราต้องตีดักแด้วะ ไม่น่ารักเลย เราเจอรังแล้วก็เจอศัตรูที่อยู่ข้างล่างค่ะอ๋ออยู่ในห้องนี้โอเค ใช่เหรอวะ ไปไงอ่ะ ขออนุญาตสำรวจนะคะเพราะว่าเหมือนถ้าที่เดาเหมือนจะกลับมาที่เดิมไม่ได้แล้วเนาะ จะพยายามค่อยๆเล่นไปนะคะ อ๋ออยู่ตรงนี้เราไปไงวะ ฮะ อ๋ออยู่นี่โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เหรอวะ ไม่ดิน้ำท่วม น้ำท่วมไม่น่าไปจากฝั่งนี้ค่ะ มึงแล้วกูเข้าใจว่าแบบว่าน่าจะได้ชนบอสบึกบักบึกบักเลยแล้วคือ puzzle เยอะมากกล่องเยอะสุด สักครู่นะคะ อ๋อ ว่ามึงเนาะ ไปยังไงวะงง มันมีทางลงแต่ทางเข้าอ๋อหรือว่าเราต้องระเบิดเข้าวะก็มีสิทธิ์นะมึง ห้องใหญ่สักครู่นะคะ ข้างบนนี้ปะ หรือแค่นี้วะหรือแค่ง่ายๆเลยปะ เดา เอ้าไม่ใช่วะ อ๋อทางนี้อุ้ยโง่จังอย่าบอกใครเขานะ อย่าไปบอกใครเขานะหาวิธีการแก้ puzzle อยู่นานมากอีดอกแต่จริงๆไม่ได้มีอะไรเลยค่ะแค่เข้าอีกฝั่งนึง โอ้อีดอก นี่บอกใครเขานะอีดอกคนเรามันก็เออสาวหางหมาเอาดิเพียวเว่นครับหมาเราไม่ได้เป็นหมาเนาะ นี่ก็จะใจร้ายกับน้องให้น้องเป็นหมาอยู่เลย
We need to go back to the
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับ ได้โพลิเมอร์ยาออกฤทธิ์นาน ไม่ใช่ถังระเบิดโอเคออกทางเดิม ตลกมากอีควายคนเราอะอีดอกคนเรามันก็ต้องแบบหลงหลงลืมลืมกันบ้างเนาะ ทุกอย่างอะมันก็ต้องหลงหลงลืมลืมกันบ้างใครจะไปเป๊ะเวอร์ตลอดเวลาอีดอกเป๊ะเวอร์ตลอดเวลาคนก็ไม่ดูมันตลกเกินคุณนะ เป๊ะเวอร์มันตลกเกินนี่แหละความจริงใจที่มีต่อลูกเพจ
I can sense something around here.
กระเทยไม่หันหลังก็รับเจอแล้วค่ะแค่นี้ก็รู้ <laughs> อีควาย ไม่ขี้กระเทยไม่ขี้บูลลี่
This path is blocked. Let's find another route.
ทางถูกบล็อกไปหาทางอื่นกัน ทางนี้เหรอ โหแล้วกูโง่มากเลยอะอย่าบอกใครเขานะโง่อีกแล้วอะ มึงกูโง่อีกแล้วเมื่อกี้กูกดแทงหลังมันได้เลยเฮ้ย อุ้ยโดนมันกระซวกกระซวกเฮ้อ อีไต เออกูตายซะ มึงแล้วกูตายจริง <sighs> ตายง่ายๆกับเรื่องเดิมๆเฮียเอ้ย ผิดพลาดซ้ำแล้วกับซ้ำเล่าค่ะ ตึดึม เมื่อกี้เรามาจากตึกนู้นเนาะ อ่ะฮะทีนี้ต้องไปทางไหนต่อทางนั้นปะ แต่เราต้องไปกำจัดโคคูนเนาะ แม่งทำเหมือนพื้นที่เหมือนจะไปได้หลายๆที่ดอกแต่แม่งจริงๆแม่งไปไม่ได้อ่ะเราก็น่าต้องเชื่อมทั้งนั้นแหละ เออไปไงวะ ปริศนาฟาเล่แอบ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  มึงดูดิ เดือดอีกแล้วปะ เดือดอีกแล้วปะ <laughs> อีดอกเอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไร แป๊บนึงแปลงร่างก่อนทาคิลุมบ้า ทาคิลุมบ้า เฮ้ยทาคิทาคิ ทาคิลุมบ้า ทางนี้เหมือนจะทะลวงได้ดี ไหวหน้าไม่ได้หรอไหวหน้าไม่ได้หรอแปลว่าอะไรวะ แป๊บนึงนะไหวหน้าไม่ได้หรอแปลว่าอะไรวะ ว่ายน้ำอ๋อโอเค วายเวอร์มากขำช็อตอีประตู ไม่เลิกตลกมากอีพวกกระเทยหยุดบูลลี่ค่ะ ไม่งั้นเราแจ้งจับให้หมดเลยค่ะข้อหาบูลลี่ค่ะเพราะว่ารู้ออกนะคะว่ากำลังบูลลี่อยู่นะคะ ไซเบอร์บูลลี่จะไม่ทนนะคะ อยู่จุดนี้ กูมีคำถามเมื่อกี้กูมาจากจุดไหนนะ ข้างหลังโอเคเรามาจากข้างหลังเรามาจากข้างหลังมึง เรามาจากข้างหลังเรามาจากข้างหลังเราไม่ได้มาจากทางนี้เดี๋ยวอ่ะ โอเค อุ้ยตรงนั้นมีให้ไปด้วยค่ะหรือเราว่ายน้ำได้วะ มึงว่าปกรณ์พูดจริงหรือโกหก เรื่องว่ายน้ำได้เนี่ยมึงว่าปกรณ์พูดจริงหรือโกหก ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณคิด มึงลางสังหรณ์กูบอกว่าไม่ได้ มึง โอเคว่ายได้ที่แปลว่าว่ายในนรกค่ะจบ มึงแล้วกูเริ่มต้นใหม่เลยปะ โอเคนะคะ happy ending ค่ะถ้าเราตายเราเริ่มต้นใหม่เพราะไม่มีจุด save ค่ะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์ ยิดแม่ห่วย เราแป๊บมึงนะอ๋อเมื่อกี้มันไม่ได้มีกระป๋องโอเค ทั้งวันอะวันเนี้ย stream ทั้งวันกูบอกแค่เนี้ยทั้งวันทั้งวันที่แปลว่าทั้งวันจริงๆอะ จะหยุดดักที่ปลาหมึกสัตว์ ผลของการเชื่อคนง่าย ไม่ได้เชื่อใครหรอกแต่ก็ไหว้ไปละ วันนี้ไม่เล่นแอลอะไรหรอคะวันนี้ป้าป้าค่ะวันนี้หรอ อาจจะมั้ง อาจจะเดาก่อนเดาไว้ก่อนอาจจะเล่นหรืออาจจะไม่เล่น ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวที่แปลว่าไหวแต่ก็ไม่ไหวแต่ก็ไหวแล้วก็ไม่ไหวก็ไหวอยู่ อ๋อโอเค ในเรื่องร้ายยังมีเรื่องดีอยู่ค่ะคือเราสามารถไอ้นี่ได้เลยเนาะ สามารถเข้าไปข้างในได้เลยเพราะว่าเราไอ้นี่แหละ มันจะไอ้นั่น มันจะไอ้นั่นแหละ ตรงเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆตรงนี้ปะ เหมือนฉันเห็น puzzle จากตรงไหนสักที่หนึ่งก่อนที่จะมาตรงเนี้ยหรือฝั่งนี้วะฝั่งนี้แหละ อันนี้ตอนแรกมีโคคูนปะ มึงประเด็นคือมันว่ายน้ำไม่ได้ปะ หรือว่าไม่นับวะ อ๋อแป๊บหนึ่งไม่แป๊บหนึ่งได้แป๊บหนึ่งได้โอเค ถ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแวบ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 เนี่ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่โอเค ไม่สามารถว่ายน้ำได้แต่ถ้าแวบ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 เนี่ยโอเคอันนี้ไม่ติดอันนี้ได้อยู่เลิศอยู่ โอเค อ่ะ คำถามตัดมา เป็นคำถามปริศนาทางธรรมกับยังไง กูแวะเข้ามาเอาแค่ที่อัปเกรดโดนนะกูถามจริง ไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ยกู แล้วโดนกูอัปเกรดเต็มแล้วค่ะกูยังนั่งงงเลยกูมาเอาทำไม แวบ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 น่าอยู่ โดนแบนเหรอคะไม่เห็นเจ๊ไรรอเลยวันนี้โมนาค่ะกูโดนไป7 วันค่ะ กูโดนเซอร์ไพรส์ปะกูโดนแบนไป7 วันค่ะ7 วันแบบฉ่ำปอด ก็เลยไปเลยค่ะไปหวัน7 วันนะคะสำหรับใครที่คิดถึงกันก็เรื่องของมึงค่ะเพราะกูโดนแบน7 วันจบ จึงใจสุดเห็นตัวมันเอาออกแล้วโหดไหมครับ วีโก้น่าจะอยู่ที่มือคนเล่นครับว่าเล่นได้หรือเปล่าถ้าเล่นได้เหอะก็ไม่น่ามีปัญหาเลยหรอก ย้ำอีกทีมันควรจะอยู่ในมือที่คนเล่นเป็นอ่ะเพราะตัวละครมันเล่นค่อนข้างยากครับ กูโดน7วันจึ้งใจสุดๆขนหัวลุกเลยค่ะ7วัน มีรังอยู่ข้างล่างมีโคคูนอยู่ฝั่งนู้นเนาะ แสดงว่าเราอาจจะต้องหา puzzle อะไรสักอย่างแถวๆนี้ก่อนหรือเปล่า อันนี้คือเป็นเรื่องของ สมมุติฐาน
It looks dangerous.
ผู้ชายบอกว่า be careful นะมาดูอันตรายมากๆเลยนะเตงอย่างเงี้ยฮาฟู วัสดุโพลิเมอร์ขั้นสูงอันนี้เราน่าโพลิเมอร์ขั้นสูงถ้าจำไม่ผิดเราเอาไปตัดชุดเนาะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สถานีต่อไปแบน1เดือนแบน1เดือนกูก็เลิก stream แล้วค่ะ7วัน7วันก็เยอะแล้วก็7วันร้อยก็เยอะแล้วมึงเอ้ย7วันก็ทำไม่ยาก stream แล้วเหนื่อย อย่าเน้นคำว่าแบนค่ะงานอดิเรกนอกกรอบคือกระเทยแก่ปะอดิเรกปลากรอบ คือหลอกกระเทยแก่ปะคะประกอบอ๋อประกอบเหรอ หลอกเก่งเวอร์หลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกซ่อนเงื่อนหลอกให้กูเข้าไปแล้วกูก็ตายฉ่ำ แล้วกูเผลอกระโดดไปแล้วเท่ากับว่าเราไปทางนี้ไม่น่าได้ปะ ดูได้วะ ยังไงได้อยู่ อ๋อรู้สึกว่ามันอยู่ข้างล่างไปไงวะทางนี้ มึงเหมือนไปไม่ได้เลยอ่ะ มึงว่าโดนดอกอีกแล้วปะ อ๋อกูรู้ละอ้อมไปทางนู้น ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยหลงทางอยู่กับมึง โอ้โหแล้วมอนเพียบเลยครับพี่ตา ไม่ชอบ monster เลยอ่ะ มันคือป๊อป มันคือบอสมันไม่ใช่บอสอะมันคือ King Octopus อ๋อ โอเคฝั่งนี้ไปได้ ฝั่งนี้ก็ไปต่อได้อ๋อแต่เราน่าจะต้องไปทางนี้โอเค น่าต้องไปตีเพื่อนก่อนมา โว้ยอะไรอีดอก ยิงทิ้งหมดอะ มึงเข้าใจคำว่ายิงไม่เลี้ยงวะ
Ranged attacks are ineffective here.
We'll have to get up close.
กูไม่ได้จะยิงมันค่ะกูจะยิงเพื่อนมันค่ะโอ้ยบังคับยากโว้ย ยังไม่นับอีกเหรอ ฮะ หรือเมื่อกี้ยังใกล้ไม่พอ นี่รำคาญปลาหมึก โอ้ยอีปลาหมึกเอ้ย กลับมารอบนี้อาวุธจึ้งใจสุดเราอัปเกรดแล้วค่ะ คนเรามันต้องมีการอัปเกรด จบ
So far, so good.
ทำได้ดีที เดียว ผู้ชายชมมาแล้วว่าเราทำได้ดีทีเดียวแต่กูไม่ได้อยากให้มึงชมกูค่ะกูอยากให้มึงลงมาช่วยกูบ้าง สังคมเนี่ยมันจะไม่มอมเมาเยาวชนจะไม่อ่อนแอค่ะถ้าหล่อนลงมาช่วยฉันบ้าง เนี่ยรำคาญปลาหมึกอ่ะอ๋อ ตายหน่อย ไม่ต้องตายเยอะแต่ตายนิดนึงโอเคไม่ตายด้วยขอบคุณค่ะ ตายหน่อยเต็งตายหน่อย ตายสักตัวหนึ่งสองตัวมันรับมือยากไปหน่อย สองตัวมันรับมือยากไปหน่อยตัวเดียวก็เหนื่อยแล้วค่ะ กดป้องกันไม่เคยทันเลยค่ะงงค่ะ ขออนุญาตแทงนะคะสวบค่ะ อยากสวบค่ะ ตายให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ กัลยาณมิตรที่ดีค่ะตายให้หน่อยค่ะ ขออนุญาตนะคะเหมือนจะไปไม่ได้ค่ะโอเค เรื่องบางเรื่องเขาก็ใส่ puzzle มาให้เรางงๆว่าเหมือนจะไปได้แต่ก็จริงๆก็ไปไม่ได้ค่ะ โอเคมาทางนี้แทนนะคะ หนูอยากได้ตู้เซฟหรืออะไรสักอย่างที่มันพอจะฮิวใจหนูได้โอ เคเจอละ
There's a lot of them in this area. 6 in all.
โอเคเราเจอแล้ว ทีนี้แหละ เป็นที่ที่เราต้องเติมเลือดและกระสุน <laughs> ไม่งั้นขีดแน่ ห่างหายไปมาหลายวันอยู่เนาะก็ไปเก็บนู่นเก็บนี่อัปเกรดมาได้ปืนอัปเกรดมาได้ หลายอย่างอ่ะหลายอย่างไปทำหลายอย่างมาอยู่ค่ะจริงๆเราเมื่อกี้กดอันนี้แล้วที่เดียวน่าจะเร็วกว่า เป็นทริคเป็นไม่ได้เป็นทริคเพิ่งรู้ เรื่องบางเรื่องคนเราก็ไม่ได้ฉลาดแต่เกิดหรอกอีดอกคนเราก็ต้องโง่มาก่อน โดนเรื่องอะไรเหรอเจ๊โดนเรื่องอ๋อที่โดนแบนเหรอ ข่มเหงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะโดนข่มเหงเหมือนเดิมนะที่โดนแบนใช่ปะ อ่ะ แป๊บนึงนะโอ๊ะ พวกมึงสงสัยกันปะว่าลงยังไงแล้วขึ้นยังไง นั่นน่ะสิน่าสนใจ พวกมึงว่าน่าสนใจปะ คือ ขึ้นยังไง เห็นแต่ทางลงขึ้นยังไง ไม่เห็นทางลงด้วย อ๋อ โอเค I see I see I know I know โอเค ถ้าไม่ขีดอะนะ โอเค I รู้ละ I รู้ละ โอ้โห ไม่คุ้มเลยไอ้เหี้ย ไม่คุ้มเลยค่ะ แล้วทางขึ้นไกลมาก โอเค ได้เอลโดส9ได้อัปเดตธนาคารข้อมูลมาค่ะ เราเห็นทางไปละ ก็คืออันนี้ เห็นไหม ความฉลาดเนี่ยมันต้องใช้ เนี่ย ความฉลาดมันมีมันต้องใช้ แล้วกูงง อีแพ้น้ำเค็มเหรอ มึงมีใครงงเหมือนกูปะ อีปะสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะ ดำน้ำปกติได้แต่ดำน้ำเค็มไม่ได้ monster เกิดงงเลยค่ะ อ่ะกูไม่สน ไม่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 สนไม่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 สน ไม่สนไม่สนไม่สน โรคแพ้ไอโอดีนถ้าจะเทยจะเทยทางเราไม่สนใจใครทางนั้นค่ะเราจะตีอย่างเดียว เพื่อ monster มันถึกคุณด้วยเนาะไม่รู้มีใครสังเกตหรือเปล่านะว่า monster ที่ตั้งแต่ไปเจอมากับตัวเนี้ยคือตัวเดียวกันนะแต่ว่า